รถไฟนะคะ นี่น้องกาฟี่กินสับปะรดอยู่ อร่อยนี่ไงสับปะรดกินอยู่ กัดเป็นเพื่อนเลย เราจะออกรถไฟแล้วนะคะ เห็นไหมมีเสียงติ้งติ้ง นี่ออกแล้ว ได้เวลาชมเมืองกันแล้วค่ะ กินสับปะรดต่อหน้าแชร์หน้ากันเลย มีเพลงดนตรีมาด้วยนะคะ นี่ดูก่อน เต้นเต้นให้ดูเลยเต้นโชว์เลยเต้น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  มีรูปผู้ชายเอาว่า อร่อย มันเกี่ยวกับเรื่องชื่อเนี้ยเนี่ย น้องกาฟี่พามาชมเมืองในเซนทรัลเวิลด์นะคะ ได้ จะ พาไปดูชมเมืองนะคะดูเลย แล้วดูเกะกะจังเลยตัดติดอยู่เนี่ย ได้ทองใครอยากซื้อก็มาเลยนะคะ1ตัว1991นะคะ ก่อนเด้นข้างไว้ มีเจ้าเยอะผมไม่รู้แชมพูอะไรอย่างเงี้ย ไปซื้อมาได้เยอะนะคะอ่านว่าเอโนอะไรไม่รู้อะไรเดี๋ยว นี่พนักงานเดินทำนะคะ คนมากมายเลยนะคะ เพื่อมาดูรถไฟกระจุกกระจักมุนมุน อาม่าอาอิงอะไรไม่รู้นะคะคนจีนพูดแบบนี้อย่างที่หยองจงที่ที่ยังยังยังจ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 งภาษาอะไรของเขาไม่รู้แหละ แต่รู้ว่าเป็นคนจีน เราผลไม้มาตั้งสับปะรดมาเยอะเลยนะคะเนี่ยสับปะรดเจ็บ ทีนี้ก็ กินมาชิ้นที่3ไปชิ้นที่10แล้ว คนอ้วนแล้วก็อาม่าอ้วน ก็หรือเปล่า แตกต่างค่ะไม่มีอะไรเลย กับ นี่กล้องไม่ดีนิดนึงนะคะแล้วเล่น เดี๋ยวเช็ดกระจก ทำให้มันแบบใสขึ้น สะอาดขึ้นไหม ไม่เลยคิดอะคิดไม่เลย แล้ว เขาคิดว่า ไปนะคะแค่ว่าเคฟฟี่หรือเปล่า สนุกมากไหมคะวันนี้ แล้วก็ฟีลรู้สึกภูมิใจมากวันนี้ได้ขับรถไฟเป็นครั้ง แรกนะคะเป็นแบบ ครั้งแรกอ่ะครั้งแรกจริงๆนะคะไม่ได้เป็นครั้งที่สองค่ะเป็นครั้งแรกที่ในชีวิตที่ฉัน แต่เพิ่งรู้ว่าตัวเองได้ ขึ้นรถไฟเพราะแม่ไม่ค่อยซื้อรถเล่นรถไฟอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกไม่กี่วันแม่จะซื้อขี่ให้นะคะแค่ ไปกลับไปดู อีกรอบ นึงนะคะเดี๋ยวกลับไป โอเค พูดมาเกินไปนะ